เออ,อเมื่อแรน้องเขาจะมีไฟกับอีกมหมู่บ้านหนึ่งหรพอดีเมื่อวานนี้เขาไปถ่ายคอยกระถางเหมือนกันนะแต่ว่าบุมีไม่แบรรบยากยากซกหนักแบบยาก,ก,นะก,กลองพวกเราก็เคยแต่ว่าให้ให้น้องเขาลองเนาะแต่เมื่อเขาจะเป็นจังไงทุกคนวันนี้เดี๋ยวเบิ่งวิธีมันซ้อมแล้วตอนนี้ซ้อม,นะมอเนาะซ้อมเลยเมื่อแรกี่ทีแล้ว

ก็เจ็บแล้วตายอะไรตันนี้คู่สามกรรมการติเกียรติ์พาไปคุณเาเนี่ยเขาเาเขาเออไทยกีา ใครจะไปทางเขาเราเอ่อกรรมการเลยว่าเป็นแทบ์เป็นหมอการเก็บยาดมใบรวดเนาะเอการเก็บยาดมไใบการเก็บยาดมมุมสีแดงเสือดูพี่เราเขามเสือดูนาะเอ่อเสือดูนี่มาจากบ้านนาพองอาเล็กปัเอ่อแต่มุมสีแดงจะได้เปรียบชนิดคนเดียวเอ่อถือ่าใกล้เชื่อกันที่สุดเราไปดูเขาบ้างเขาเรา เสียงแล้กันขนยอที่หนึ่งอยกันกมาโล่เสุกกันแมบนี้น้าใจแบบนีะบาเพื่อเพื่อสุขภาพเรล็อกล็กกันเลยมาครัวเวลามรันเวลนเลยอาเล็กคเสียดีเสียดีมใจมัโคตรมใจมาใจมาโล่ครัวมากกันเยแกมาใจมาใจมาใจมันคตเสียดีบาล่อ <Ag> าเลก เด็กค่ะเด็กค่ะแม่ชายมาแล้วแม่ชายจะเทกันั้นเฮ้ยไปสอบก้าวปีร้องกัน้าเฮ้ยเด็กค้ะเด็กค่ะยับกันเลยยับกันมาสูงสูงยาวไปสูงสูงยาวไปส้บบาทเท่าไปยับกันแล้วยับปย้งัาแล้ว

ไปไปเข้ามาโอ้มันกดต้นไปครับแล้วเอ้าอเล็กซ์ผู้ชมหมดต้นหมดต้นแล้วชาวเราสกัดไปเลยหยับไปเลยไปเลยอเล็กซ์ก็ก็เจอมันมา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  लॻी कई हाणे

সোলবোস মাফ করো মাচোডো মাচোডো মাফ করো আলেসো মাফ করো আলেলে হাত দিন মাফ করো মাফคับ মাফ করো মাফ করো হেডার বল মাফ করো আলেসো সামাত সামাত সিরাত ও আলে হহ

ถือเสียแล้วน้องเนาะเสียแต่บมเป็นอย่างนอ้อมื่นบางทีเกาอาจจะมาล้างตาให้นอนะ้องก่อนเนาะแบบลองลองเบิง่งว่าจะแบบกระทำหรอแต่ว่ากายแกหลองเพราะว่าไม่เคยกันเนาะมีแต่ซ่อมซ่อมนรื่องนี้เฉยกินน้ำเกลือเนาะมาสมบูรณ์งานนะ <c oughs> <c oughs> เนาะเกือบล้อกแล้วสมบูรณ์งาน,นงซ่อมซนะ่อมเนาะสุดนานี่เอาแน่นอน บางทีเฮาอาจจไม่ได้เฮาอาจจะไปตีกับเขาอ,อีกเนาะแต่ว่าบางทีเฮาอาจจะออไปเพราะมีภารกิจจะไปาทาราศ์เบิ้งก่อนว่าจะไปได้บ่เก็บข้อมูลหน่อ